ขนมสายไหมของลูก ว้าว วันนี้มีสองอัน แน่นอน ลูกสองคน มีสองอัน พ่อมากินก่อน ไม่ต้องแบ่งลูก สีสดใส ผสมอาหาร แน่นอน สี ผสมอาหาร กินเยอะก็ไม่ดี เอาของลูกมากินก่อน ไม่ต้องบอกลูก ขนมสายไหมของลูก แอบเอามากินก่อน ไม่ต้องแบ่งลูก อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร เฉาะเลย กินหลังบ้านคนเดียว ไม่ต้องแบ่งลูก ไม่ต้องแบ่งใคร หน้าฉีกเลย อ๋อ ทางนี้นี่เอง สีชมพู สายไหมแท้ๆ กินหวาน น้ำตาลขึ้นแน่นอน ขนมสายไหมของลูก อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร